สวัสดีค่ะ villa Walker นะคะ มาสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันหยุดเนาะ บางคนก็เอ่อหยุดตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็พากันเดินทางกลับบ้านนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ก็น่าจะหยุดถึงวันที่ห้าหรือเปล่าคะทุกคนหยุดถึงวันไหนมั่งบอกหน่อยค่ะ เพราะว่าเอ่อบางคนก็ยังทำงานวันที่สามสิบแต่ว่าพอ พออ่าใกล้จะถึงวันทางบริษัทก็คือให้ให้หยุดนะคะ อย่างบริษัทก่อสร้างตรงที่เราไปไปสั่งปูนสั่งอะไรเงี้ยเขาก็ยังทำงานวันที่สามสิบอยู่นะคะ ก็คือหยุดแค่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งเนาะก็อันนี้ก็คือเขาต้องเปิดทุกวันนะคะ ก็แต่ เขาก็เอาของมาส่งแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อเช้าเราก็ ทำงานเช้ามากเลย เรายังไม่ตื่นเลย ทุกคนเสื้อวิดาบันเป็นไงบ้าง <laughs> หมอรำนะคะ ไปค้นเสื้อตั้งแต่สมัย อยู่กรุงเทพมาใส่นะคะ ดูสิ ใส่ไปได้ยังไงสมัยนั้น <laughs> เราเป็นคนชอบกำมะหยี่ แล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นบลิงบลิงเป็นแบบว่า เหลี่ยมๆนะคะ ก็นั่นแหละ สมัยก่อนเนี้ยใส่นะคะ อยู่กรุงเทพอ่ะโอ้ยใส่ไปได้ยังไง มันนึกถึงสมัยนี้ก็เออ สมัยนั้นเราใส่ไปได้ยังไงวะ เออ นี่ดื่ม ขิงค่ะ น้ำขิงนะคะ ก็ตอนเช้าก็ทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทำงานแบบว่า โอ้ พอดีร้านก่อสร้างเขาเอาของมาส่งนะ แล้วเราก็เลยเหมือน ได้ได้เลิกเริ่มเริ่มทำงานเริ่มรันงานที่จะเป็นเหมือนแบบ เทปูนนะคะ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ทำกับข้าวเรียบร้อยนะคะทำวันนี้ทำซุป กระดูกไก่ ซุปไก่ซุปไก่ ให้ให้ร้อนนะคะ ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เอ่อทำเสร็จแล้วเราหลังจากทำงานแล้วก็ตุนไปด้วยในตัวนะ แล้วก็พอ ตอนนี้ก็โอเค สามารถทานได้แล้วนะคะ ก็นั่นแหละ ก็เอ่อตั้งแต่ กลับมาอยู่บ้านเนี่ยรู้สึกว่าได้ทำกับข้าวเยอะนะคะ แล้ว แล้วก็เอาไปส่งแม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ทักทายกันน้องชายเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้กลับมาที่ หมู่บ้านเราเลยทันทีนะคะ เขากลับไปที่หมู่บ้าน ที่บุรีรัมย์ก่อนแล้วก็ค่อยจะ เดินทางมาเยี่ยมแม่นะคะเพราะว่าลูกสาวเขาทั้งสองคนก็อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ เอ่อก็เป็นบ้านภรรยาเขาก็ตอนนี้ก็รอลุ้นอยากเจอหลานน้อยค่ะอยากเจอน้องออร์แกนนะคะก็พี่ชายไม่กลับนะคะเพราะว่า เขาเอ่อเป็นครู เขาก็รอกลับช่วงที่แบบว่ารถไม่ติดไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะช่วงปิดเทอมเขาเนาะเขาก็ค่อยจะมาเมษาหรือว่าตุลาก็จะมาก็หลานผู้ชายก็จะมาช่วงนั้นนะคะ ก็ปีใหม่ เอ่อ ไม่ไม่ไม่ค่อยมานะคะ เมื่อเมื่อเช้าอ่ะลมเริ่มมาอีกแล้วนะคะเริ่มอากาศดีเริ่มโอ้ย ดูสิลมลมแรงมากนะคะ ชอบดื่มน้ำขิงมันจะอร่อยนะคะ ก็นั่นแหละจริงๆอยากดื่มกาแฟอีกแต่ว่าดื่มไปแล้วสองแก้ว พอแล้วต่อวันนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง คบกับฝรั่งเอ้ยคุยกับฝรั่งแล้วก็ฝรั่งมาเจอสองปีแล้วนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้ให้สถานะอะไรเราก็คือด้วยความที่มือใหม่สายฝอเนาะก็คุยกับฝรั่งผ่านทางออนไลน์ผ่านการแชท แชทเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ฝรั่งก็เดินทางมาหานะคะก็มาหาก็คือสี่ครั้งแล้วนะคะสองปีก็คือเอ่อมาหาก็คือสี่ครั้งแล้วแต่ว่าฝรั่งยังไม่ให้สถานะเลยนะคะว่า คบกันเป็นแฟนหรือว่าคบกันเพื่อไปสู่อนาคตหรือเปล่าด้วยความที่น้องเขาก็เป็นมือใหม่สายฝอเนาะเขาก็ ไม่กล้าที่จะถามฝรั่งว่า คุณ กับฉันนี่คบกันเป็นยังไง แล้วก็เราจะเดินต่อไปในลักษณะไหน ด้วยความที่น้องเขาก็ยังยังประสบการณ์ไม่เยอะเขาก็ไม่ได้ถามฝรั่งนะคะก็คือเหมือนฝรั่งก็เวลามาไทยเขาก็จะมาหาน้องพอกลับไปก็คุยกันปกติเหมือนเป็นแฟน feel แฟนแต่ว่า คือ เราก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อยังไงเพราะว่า ฝรั่งไม่ได้แบบว่าคุยเรื่องอนาคตกับกันไงคะเราก็เลยเหมือนน้องเขาก็เลยเหมือนไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อแล้ว ก็ฝรั่งก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะเพราะว่าด้วยความที่น้องเขาก็ยังมีงานทำไหมคะเขาก็ไม่ได้ไปคุยเรื่องเอ้ย คุณช่วยส่งเสียเลี้ยงดูฉันหน่อยคุณ เอ่อฉันมีปัญหาตรงนี้คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคือน้องเขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับฝรั่งไงคะแต่ด้วยความที่ฝรั่ง ก็ไม่ support ไม่คุยไม่เสนอเรื่องเรื่องนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ เราก็เลยให้น้องน้องเขาก็มาปรึกษาเนาะเราก็เลยให้น้องคุยกับฝรั่งไปเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับเขามันคือยังไง ด้วยความที่ลักษณะแบบนี้ก็คือเหมือนฝรั่งจะกักสถานะนะคะ ก็คือเหมือนไม่ไม่ลงสถานะให้เราว่าเรากับเขาเป็นอะไรกัน แล้วก็ไม่คุยกระจ่างระหว่างน้องกับเขาว่าจะให้น้องเขาเป็นแฟนแล้วมีอนาคตร่วมกันเลยหรือเปล่า หรือว่าน้องสามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้นะคะ ทีนี้พอเราก็ให้น้องตัดสินใจในการคุยไปเลย แล้วก็คุยเรื่องอ่า support ด้วยนะคะ แต่น้องเขาก็ด้วยความที่เขาก็ไม่กล้าคุย เพราะว่าถ้าเกิดคุยไปหนึ่งคุณจะเสียฝรั่งคนนี้ไปเลยสองก็คือคุณจะได้ความสัมพันธ์อ่าที่มันมั่นคงขึ้นแล้วสามก็คือคุณจะได้ค่า support เลี้ยงดูนะคะ หรือว่าคุณตอนที่เราคุยกับฝรั่งนะคะ เราไม่เคยขอเงิน support จากฝรั่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเหมือนวันเกิด หรือว่าคริสต์มาสฝรั่งเขาก็จะให้มานะคะ เขาก็จะถามเรื่องแบบให้เงินเรามาเองนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราคบกับฝรั่ง คือเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องฝรั่งอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเหมือนใจดี support เราเนาะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเงินเขานะคะ แต่เหมือนเขาก็พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะดูแล แต่เขามีภรรยาอยู่แล้ว เราก็เลยคุยกันเหมือนเพื่อนนะคะ คนนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีเรื่องผู้ชายคนนั้นพรุ่งนี้นะคะ ก็เราให้น้องเขากลับไปที่เรื่องน้องเขานะคะ ตอนนี้น้องเขาก็ได้สอบถามทางฝรั่งไปแล้วเนาะว่าสถานะระหว่างน้องเขากับฝรั่งคนนั้นอะมันคือสถานะไหน ด้วยความที่แล้วฝรั่งคนนั้นเขาก็ตอบกลับมานะคะ ทุกคนเขาตอบกลับมาว่าเขาชอบน้องนะ เขารักน้องนะ แต่ว่าคือเขายังไม่พร้อมเรื่องที่จะมีครอบครัว เขายัง อ่าไม่ตัดสินใจที่จะ อ่ามีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับกับใครตอนนี้นะคะ ก็เหมือนเราก็เลยบอกน้องเขา ว่าถ้าอย่างนั้นก็คือฝรั่งเขาชัดเจนนะคะว่า คือเขาเห็นเราเป็นแค่ตัวฆ่าเวลาของเขา เขา เหมือนเรายังไม่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ คือคบกันสองปีก็จริง แต่ว่าคือมันเหมือนเลื่อนลอยอะค่ะ เราก็เลยบอกน้องเขาไปว่าให้น้องเขาหาคนใหม่นะคะ คือให้คุยกับคนใหม่แล้วก็ถ้าเกิดเหมือนเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่า เอ้ย เราจะทิ้งคนนี้ แล้วเหมือนเรารักเขาไงคะเพราะน้องก็บอกว่าคือน้องรู้สึกเจ็บ แล้วน้องรู้แบบรู้สึกว่าเหมือนรักเขา แล้วก็ ไม่สามารถที่จะปล่อยปล่อยผู้ชายคนนี้ไปได้ ก็ให้น้องพยายามถอยออกมาค่ะ ถอยออกมาในในที่นี้ก็คือเหมือนตัวเองถอยยังไม่ได้ คือไม่สามารถที่จะ move ออกมาได้ทันที ก็คือให้ค่อยๆค่ะ ให้ค่อยๆปล่อยมือเขานะคะ คือเราก็มีเขาก็คุยกับเขาเป็นเหมือนปกติ แต่ว่า ก็ให้เปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อที่จะได้มี คนอื่นเข้ามาคุย เพื่อที่เราจะได้มี ความสัมคัญสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนแล้วเราจะได้เป็น ตัวจริงของเขาแล้วก็เราก็จะได้มีอนาคตกับคนใหม่ เพราะคนเก่าก็คือเขาเขาเหมือน ยังยังไม่มั่นใจอะค่ะสองปีแล้วอะยังไม่มั่นใจเลยยังคิดว่า ไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ไม่พร้อมที่จะดูแลน้อง ไม่พร้อมที่จะ move ไปสู่อนาคต ก็คือยังไม่มี plan ว่า เฮ้ยเธอมาเที่ยวบ้านฉันไหมเฮ้ยเธอคืออ่าเธอเป็นแฟนฉันนะฉันจะดูแลเธอเดือนเท่านั้นเท่านี้ คือเหมือนมาเที่ยวนะคะทุกคน เขาก็จะ มีงบในการเที่ยววันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ปะแต่ว่า ตอนกลับไปหรือตอนน้องหยุดงานไปเที่ยวกับเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีค่าชดเชยอะไรให้น้องเลยนะคะ คือเหมือนแบบว่า เป็นฝรั่งขี้เหนียวอ่ะเห็นแก่ตัวหน่อยนึงอ่ะคือเหมือนแบบ เออ น้องเขาทิ้งงานทิ้งอะไรไปลางานไป อ่าแต่ก็ ไม่ได้ให้ชดเชยกับน้องตรงนั้นแล้วก็ตอนที่เขาเดินทางกลับเขาก็ไม่ได้ส่งเสียค่า เอ่อ ให้เงินน้องไว้อะค่ะก็คือเหมือนแบบว่า ก็คือมาเจอ เอ่อกินดีอยู่หรูอยู่แพงกับเขาแต่ว่าคือพอกลับไปก็คือเขาก็อยู่บ้านเขาเขาก็ทำงานของเขาแต่ด้วยความที่อายุของน้องกับเขาอะค่อนข้าง ห่างกันด้วยนะคะ เขาก็อายุแบบหกสิบกว่าแล้ว แล้วก็เกษียณจะเกษียณแล้วแต่ว่าคือยังไม่มี plan ว่ายังไม่ให้ plan น้องเลยนะคะว่าจะ plan จะก้าวไปสู่ยังไงจะเกษียณแล้วคุณจะมาอยู่ประเทศไหนหรือว่าจะให้น้องย้ายไปอยู่ประเทศกับเขาไหมคือไม่มี plan เรื่องอนาคตด้วยกันเลย แล้วด้วยความที่น้องก็นั่นแหละค่ะไม่กล้าถามเขาเนาะก็ทำให้แบบว่ามันสองปีเป็นสองปีที่แบบว่าไม่มีความหมายเลยเป็นสองปีที่แบบว่าปล่อยระยะเวลาให้แบบว่าไปเรื่อยๆ เหมือนอะไรเหมือนรถไถโอ่งไปไม่มีอนาคตเหมือนแบบคุยกันแค่วันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ร่วมกันนะคะ ก็คือทุกคนเวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งถ้าเป็นเหมือนแบบเจอกันแบบว่าคุยกันสองปีแล้วก็เอ่อเจอกันสี่ปีแล้วอะแล้วเขายังไม่ให้สถานะเราอย่างเงี้ย ก็คือในความคิดของเราอะเราคิดว่าเขาเหมือนแบบว่าแค่ต้องการคนที่แบบว่ามาเที่ยวแล้วเอ่อมีคนไทยที่แบบว่ารู้สถานที่รู้แบบว่ารู้ภาษารู้เอ่อแหล่งที่เที่ยวอะพาเขาเที่ยวเท่านั้นแล้วก็เขาก็กลับประเทศแล้วก็คือคุยกันเหมือนเหมือนกักเราไว้อะอืมนั่นแหละ ก็เราเดินหน้าดีกว่านะคะ ที่จะเราจะมีความสัมพันธ์ที่แบบย่ำอยู่กับที่เนาะการเดินสายฝออะถ้าเกิดเหมือนเขาให้เราเป็นของตายอะให้อยู่อย่างนั้นอะโดยที่แบบว่าไม่สามารถที่จะเออเราคบใครสักคนอะเราก็ต้องการที่จะมีอนาคตกับเขาเนาะถ้าเกิดมันคบแล้วไปเล่นๆน่ะเราก็คงคืออายุเราอะมันไม่ได้รอไม่ได้แบบว่าเออสามสิบตลอดเนาะเราก็คือจะแก่ไปเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆแล้วอนาคตเราก็จะไม่มีเราจะคบไปทำไมนะคะทุกคนก็อันนี้ก็ใครมีคอมเมนต์หรือว่าคำแนะนำยังไงก็ฝากคอมเมนต์หรือคำแนะนำได้นะคะทุกคนก็วันนี้ก็ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้ด้วยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะได้แบบว่าผ่านกฎ YouTube ไปด้วยกันนะคะ bye bye เป็นไง เลี่ยมดีไหมแมงทับแมงทับ ถ้าเป็นสี ถ้าเป็นสีเขียวนี่แมงทับชัดๆเลยนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย